สัปดาห์นี้การเงินท่านจะหมุนเงินเก่ง การงานบุกตะลุยเหนื่อยหน่อย แต่ได้รับโอกาส แก้ไขปัญหาทุกสถานการณ์ได้สำเร็จ ความรักพ่อแง่แม่งอน ใช้เหตุใช้ผลพูดคุยกัน ความรักดีแน่นอน สวัสดีครับผมอาจารย์พิสิษฐ์ ศิษย์โหรฟันธง พยากรณ์รายสัปดาห์ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีในรอบสัปดาห์นี้นะครับตั้งแต่วันที่ 13 จนถึงวันที่ 19 ตุลาคม 2567 นะครับในรอบสัปดาห์นี้นะครับดาวการเงินของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งหรือจังหวะที่ดีในเรื่องของการที่จะหมุนเงินนะครับหรือการร่วมหุ้นลงทุนต่างๆนะครับที่จะได้เงินปันผลมานะครับแต่ก็จะอาจจะต้องศึกษาหรือหาข้อมูลในการที่จะลงทุนเพื่อผลกำไรหรือความปลอดภัยในการลงทุนในรอบสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันนะครับนอกจากการลงทุนหรือการหมุนเงินที่จะเป็นประโยชน์สำหรับตัวท่านแล้วนะครับก็ยังมีสิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังนะครับเนื่องจากว่าในรอบสัปดาห์นี้ดาวการเงินอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับที่เกี่ยวข้องกับความสุขความบันเทิงนะครับความฟุ่มเฟือยเพราะฉะนั้นในเรื่องเงินนี้ก็อาจจะหมดไปนะครับกับสิ่งที่อยากได้นะครับกับสิ่งที่ต้องการหรือรอคอยเพราะฉะนั้น เพื่อไม่ให้ประสบปัญหาหรือสะดุดในเรื่องของการเงินก็ควรระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายในรอบสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีในรอบสัปดาห์นี้นะครับดาวการงานของท่านก็ยังอยู่ในมุมในเรื่องของ ภาระหน้าที่การงานที่ค่อนข้างเยอะนะครับมีความสามารถในการเข้าไปแก้ไขปัญหานะครับอุปสรรคในเรื่องของการงานเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ต้องยอมรับนิดนึงนะครับว่าในเรื่องของงานเนี่ยอาจจะเจอปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าท่าน มุ่งมั่นนะครับรอบคอบในเรื่องของการงานนะครับแล้วก็บุกตะลุยนะครับในช่วงนี้ถึงแม้จะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่มือในเรื่องงานได้อย่างแน่นอนครับเสริมมงคลนะครับสำหรับรอบสัปดาห์นี้นะครับบูชาองค์อนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีนะครับและใช้สีผึ้งพระแม่ลักษมีนะครับรุ่นสมปรารถนานะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับในเรื่องของความมั่นคงในทางด้านการเงินนะครับและการไป ติดต่อเจรจาธุรกิจนะครับประสบความสำเร็จนะครับเสริมเป็นกำลังกายกำลังใจนะครับให้ราบรื่นนะครับในเรื่องของการเงินและการงานครับในรอบสัปดาห์นี้ครับ ความรักนะครับสำหรับในรอบสัปดาห์นี้นะครับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยบางคู่อาจจะมีเหตุที่จะต้องปรึกษากันนะครับในเรื่องของการงานหรือในเรื่องของเศรษฐกิจของครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้หรือในรอบสัปดาห์นี้นะครับการพูดคุยการปรึกษาหารือกันให้กำลังใจกันด้วยเหตุและผลนะครับก็จะนำมาซึ่ง ทางออกของทุกๆปัญหานะครับทำให้ในเรื่องของความรักราบรื่นด้วยเช่นเดียวกันครับในรอบสัปดาห์นี้ สำหรับคนโสดนะครับถ้าบังเอิญว่าเกิดถูกตาต้องใจใครในรอบสัปดาห์นี้ก็อาจจะต้องให้เวลาหรือก็ตรวจสอบให้ดีให้มั่นใจก่อนนะครับว่าคนที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับหรือมั่นใจว่าเขาคนนั้นยังโสดนะครับสุขภาพนะครับในรอบสัปดาห์นี้นะครับดาวประจำตัวของท่านเนี่ยเดินถอยหลังหรือเดินผิดปกตินะครับดังนั้นการออกกำลังกายเตรียมตัวร่างกายให้แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอ นะครับการ รับประทานอาหารพักผ่อนให้เพียงพอนะครับก็จะเป็นแนวทางในการที่จะดูแลร่างกายสุขภาพที่ดีที่สุดในช่วงจังหวะนี้ของท่านนะครับ